สวัสดีนะคะ วันนี้มานำเสนอโปรโมชั่นดีๆสำหรับ กางเกงขาสั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยงานจะรวมชายหญิงแต่จะได้ชายเยอะกว่าหญิงนะคะ สัดส่วนผู้หญิงน้อยนะคะ ประมาณสัก 5% พี่จ๋าที่เหลือก็จะเป็นงานของผู้ชายนะคะ ซิปเป้ากระดุมเราเช็คให้นะคะคละแบรนด์ปนแบรนด์ตัวนี้จะเป็นงานราคาถูกพี่จ๋าตัวละ9บาทพี่ Pull and Bear โหยตัวละ9บาท นะคะ ตัวนี้เราจะจัดเซตเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ดูตัวอย่างเซตนี้นะคะ จัดเซตเอาไว้เลยนะคะ100ตัว999บาท ถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากๆเลยนะ พี่ดูงานได้เลยนะคะ ซิปอะไรต่างๆเราเช็คให้นะคะ ตัวละ9บาทพี่ ปิดประตูขาดทุนทิ้งไปเลย ปิดประตูไปเลยคำว่าขาดทุนอะไม่มีแน่นอนนะ พี่ดูได้เลย งานสวยๆทุกตัว นะคะ ตัวละ9บาทพี่จ๋า999บาท H&M ไหม นี่นะคะ หนูให้ดูเซตนี้เลยนะคะ100 Quiksilver นี่ก็ Quiksilver 100ตัว999บาทพี่จ๋า100ตัว999บาทนะ ดูดิ โอ้ย Pull and Bear ป้ายหนังอย่างสวย ใครรับกี่ ชุดกี่แพ็คนั่นตัวสีน้ำตาลใน H&M นะ ก็แจ้งได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ100ตัว999บาทพี่จ๋า นะคะ อยากได้200 300 400 500บอกหนูมาได้เลยพี่ โอ้ย สวยมาก สวยมากพี่ขา สวยมากๆเลย คาโก้กระเป๋าข้างตัวละ9บาท โอ้ยหาที่ไหนได้ กระสอบก็ต้นทุนในกระสอบตัวหนึ่งก็ตัวละ55บาทแล้ว นี่นะคะ เช็คให้พี่จ๋าซิปเป้ากระดุมนะคะ งานราคาถูกเอาไปขายง่ายๆ ขายไวๆ เทกองเลือกกันมันๆไปเลย3ตัวร้อยยังได้เลยพี่จ๋า หนูถึงบอกว่าปิดประตูขาดทุนทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่มีคำว่าขาดทุน พี่ดูงานได้เลยนะคะ งานเนี่ยมีผู้หญิงปนแต่จะปนน้อยนะคะ คือสัดส่วนเนี่ยในกระสอบ100ตัวเนี่ยผู้หญิงจะมีประมาณสัก 5-6 ตัวนะคะ ไม่เกิน10ตัวประมาณนี้ และส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นงานชายค่อนข้างเยอะนะคะ เน้นเอาไปขายราคาถูกพี่จ๋า100ตัว999บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ดูงานได้เลย สวยจริงไม่ติงนังนะคะ รับเท่าไหร่แจ้งแอดมินได้เลยพี่จ๋าทางไลน์หรือทางเพจ Facebook นะคะ H&M ค่ะ สีฟอกๆตอนนี้ขายดีนะคะ ลูกค้าฮิตมาก เวลาสั่งของนี่ลูกค้าบอกว่า Quiksilver อีกแล้ว ขอสีฟอกเยอะๆ นี่นะคะ งานตัวนี้นะคะ แจ้งลูกค้าก่อนนะ ไม่รับเปลี่ยนทุกกรณีนะคะ เราเช็คซิปเป้ากระดุมให้นะคะ คละสีคละไซส์คละแบบคละทรงนะคะ พี่ขาไม่สามารถระบุได้นะคะ สีไซส์แบบทรงเราคละให้เลยนะคะ เราให้ดูตัวอย่างชุดนี้นะคะ ให้ดูตัวอย่างชุดนี้เลยนะคะ งานจะประมาณนี้เลยพี่จ๋า ตัวละ9บาทจ้ะ เฟดสวยมาก
เป่าข้าว
คาโก้อีกแล้ว โอ้ biker ด้วย แจม สั่งสินค้าสอบถามพี่จ๋าทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ